ไปจ้างลูกต้องสั่งไม่รู้นี่
นี่นี่นี่เขามาทำให้หรือว่าเรา
ไม่ทำเองทำเองลูกทำเอง
บูชาเองอะ
ป้าทำเองไอ้นี่ของป้าไปเลยแกจบมือยกมือไหว้ไปรับตื้อคนแก่เจนไปวันเคยกันที่ตัวน้องไปป้าก็ คนแก่เดี๋ยวว่า
แต่ว่าชอบด้าน
มัน ถึงแกตั้งใจว่าแกถ้าบวชแกบวชไม่ไก่ทึก แกว่าแก ถึงอยู่ก็แกว่าจะเจอแล้วก็แม่ก็แกว่าแกบวชต่างต่ำวะ แกก็วันนี้แกทึกก็แกทึกเดี๋ยวแกไปอุ้มปลานู่นลาวแกทึกมันมีปลาก็ยุ่ม เป็นรูปโนนดำนู่นลาว ไอ้หลวไอ้เขาเป็นคนดีนะลูก
ครับ
ให้เขาเป็นคนดีแกทำตัวให้เป็นคนดี ซึ่งท่อนคนก็ไปต่างดีอย่าไปให้คนจัว
ไม่แล้วทำไมถึงเอ่อเปลี่ยนจากเรื่องไปห่มดำอะครับ แกบอกไหม
ก็ไม่ไม่บอกปลากำใจรู้หรอก
อืม
ว่าก็สายของแกแต่ว่าปลาว่าอย่างปลายังไม่กินอะไรมาปลาว่ากันก็ชอบเป็นคนดีทำใจก็ว่าใจก็อยู่ในอะไรร่างกายก็ไอ้ไอ้ฝ่ายนอกก็ไม่ตรงนั้นแต่ใจก็ทำตัวแต่ไอ้ไอ้ฝ่ายในไอ้ก็บริสุทธิ์ฝ่ายนึกวันนั้นเนี่ย ตึงแกตีแรกนะแกว่าเนี่ยว่าเลยแต่ฝ่ายนอกนะต้องเลยฝ่ายในกัน
บ้างเลยไหมครับกับปาก
ชื่อ
ที่เขามากระบี่ก็คุยกันมาได้บ้างอะ
ตอนนั้นตอนตอนมานะ
ที่มา ครับ
มาก็แปลว่า
แล้วมันนะ
ไม่ได้คุยกันนานมานะไม่ว่ามาถึงไม่นานก็กลับมันก็ใช่ไหม
ไม่ได้ได้คุยเลยแต่นี้ โอ้ก็แกแกเก็บรถ
อืม
เก็บลบมันมาไม่นานก็กลับ
แต่ตึงแกแกเตะนะตึงแกเตะนะกว้างเนี่ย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 กว้าง
อืม
บ้านบ้านเลข
อยู่กัน
ก่อน
เทได้กว้าง
ที่อะไร
ตึงแกคิดไป
นะฮะแบบเทได้กว้างนะ
อ๋อกับ
ไม่เหลืออะไรเลยมันไม่
กับก่อนที่ว่าที่บวชแรกๆอะครับได้ได้คุยได้เทศ
นี่เป็น
แกบวชที่ไหนไปดูมั่งครับ ที่บวช
ก่อน
แกไม่ขวยกลับบ้านนะ
เป็นพระ
ไม่ได้กับการ
คะ
แกไม่ขอกบาลนั้น
แกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แก
ไม่แกไม่
แกแกว่า
ไปเรื่อยๆ
กลับค่ะไม่กลับ
แก
เออแกไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่
แกจะไม่ลบบ้าน
ไม่ไม่ไม่ขอกบาลก็ใช่ไหมแบบนั้น
อืม
นานมาลักตีดีก็
แกไม่ต้องห่วงแกไม่เอาแกมาก็ไม่ต้องห่วงแกแกอยู่บายแก
นาน มาตี คือหมายถึงว่าไม่น่าลบไปนั้นเนี่ย
อืม แกได้ให้ตังค์อะไรไปใช้ไหมมีไหม
เออ
ไม่เคยวะ
ไม่เคย
ไม่ไม่
ให้ไหวปั้นหนึ่งวันมาตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ให้ฟันวันนั้น
ให้แม่ก็ปั้นกับแม่เขาเขาไม่จ่ายจ่ายนะป่านนั้นนะ
แกว่าต้องลูก ไม่ใจใจอย่างเลยหนู
อืม
ยังเลยว่า
ไม่
ก็ปะไม่เลย
เป็นควันเปล่า
จังว่าวายตามควันควันเปล่า
อ๋อ
เออกล่าวนะ
เออก็ไม่เคยได้นะไม่เคยได้ก็แต่
ไม่เคย
เดี๋ยวก็
ว่าแต่คน
ไม่เคย
เดี๋ยวก็ไม่เคยได้ค่ะ
เปล่า
ไม่เคยได้ไม่เคยให้
ไม่เคยอ่อนเอา
เมื่อ
ก็ไม่แน่นอนนี่ใจ
เมื่อ
มา
ใจโล
ไม่ไม่ออกคือออกจากบ้านเด็กสักกี่ปีแล้วครับ
โอ้ไล่ปีเลยไล่ปีเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไรออก
ยังไม่โตจำไม่ได้นี่นะ จำไม่ได้เลย
เขาเรียนหนังสือที่นี่ไหมครับ
เรียนจบปที่นี่ปที่บอกกับมัน
เรียนนั่นเรียนจะปวดที่นี่แหละก็ไม่ได้เรียนโต
เออจบที่บอกไม่รู้เลย บอกว่าแกไม่ใจมีความรู้เลยนี่นะเออ
อ๋อ
ครับถึงกับไปอยู่เขมรหน่อยเหรอ
แกไปไม่แกบวชไปเดินไปแกจุดจ้าไปแบบ
ไม่ ไม่คือว่า
ไปไปไป
นั้นเนี่ย
คือว่า
แกว่าแกไปปลด
เรื่อย
เดินจู่ดงอะไรแบบนั้นเลย
จัดอะไรนั่นเนี่ย
ถูกต้องไปเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆแกว่าแกอ้าความรู้
แกบวชเนรได้ที่ไหนอะ
ไม่บวชเด่น
บวชพระเลยเหรอ
อ่า
ค่ะบวชลา
บวชหรือไม่บวชปลาตั้งแต่แกทึกเลยวันนี้แกแกว่าตังก็ไปไม่รอดตั้งแกบวชปนี้แล้วเว้ยของจุดนี้ก็ไม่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 บวชเป็นปลาถึง
อ๋อแกบวชไม่ไม่ใช่บวชที่กระบี่ได้ไหม อืม ซึ่งล่าสุดเจอกันเมื่อไหรครับ
เนี่ยเนี่ยตามปีปีนี้เลยนี่แต่ว่ามาตีนึงเนี่ยกับตามปีบุญนะ
อืม
ตามปีเลยนับตีแกมานี่กับตามปีเลยนี่
ครับ
ไม่เคยมาเลย
แม่เจอแม่เจอเลย
ซึ่งซึ่งตอนนั้นก็คือประมาณซึ่งอ่าเขามาเทศอะไรมันคือบางครับเสร็จแล้ว
วายวายไอ้ตื้อตับหมา
อืม
ไอ้ตั้งอย่างเวียดเวียดคนถ้าก็โกรธคนอย่าเตียวโกรธเขา ก็แรงความดีจู้ตึงตึงกาชันนี่แรงวะเดี๋ยวกันโกรธป่วยจู้ความดีกันป่วยตัวอยู่เรื่องนั้นนะถึงไม่ไม่ไม่ตองวะไม่ตองวะ เราความดีจู้ว่าไม่ตีแรงก็ดีเองแกเรื่องนั้นนี่นะเดี๋ยวตั้งแก ไอ้กว้างจริงเนี่ยเดี๋ยวกำของแกแกโทษไอ้กว้าง
ครับแล้วซึ่งหลังจากมีข้าวว่าเกิดเหตุแบบนี้อ่าคิดยังไงอ่ะ
เนี่ย ช่วงวันเลยนี่เดี๋ยวเราเด็กขึ้นเด็กว่ากำเดี๋ยวว่านะกำไม่มาเตียน
นอนไม่หลับ
ว่ามันจกนะว่าก็บอกว่าไปเที่ยวว่าตำรวจก็ตอง
อืม
ซึ่งก็นึกว่าไม่เคยมีประวัตินะเป็นคนดีตลอด แต่ไม่เคยแบบนั้นไม่ไก่เจือไม่ไก่เจือจริงว่าโลกมันกับนั้นไม่เจือนะในใจไม่เจือเลย
แต่ว่าคือว่าพอไปนานท่านก็ไม่แบบไม่ไกลเกลือเลย แต่ว่าคือว่าแกก็ไปนานเร็ว
แต่ลงก็ไม่รู้ว่าแกโยว่าไม่เจือเดี๋ยวเราจะเห็นกันนะ
แต่ว่าแกไปแต่นานซึ่งก็คือเลยไม่รู้
เออ แต่ว่าแกไปแต่นานแล้วไล่ปีแล้ว
ประวัติของแกเป็นเพื่อนก็ไม่ได้ไปแต่ก็ไม่เคยไป
แต่ทีนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีคนรักก็ร่วงไปเก่งแกจบคนแก่แก
อืม
ไปหาคนแก่ไปเยี่ยมคนแก่ก็ถือนุ่งไปคว้าคนนั้นนะ
ครับแล้วซึ่งอันที่ที่ก็บอกว่ามีการลอกลอกลอกเงินอะไรได้ด้วยคิดว่า
ไม่มีไม่
ไม่มีนะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเด็ดขาดไม่ลอกใครนี่ถึงไม่เคยรับตังค์เราบวชอะไรงวนเดี๋ยวบวชปฏิลุงมันเขาอ่าก็ไอ้ไปไปทวดนี่ถึงไว้ตังค์ว่าใจทองไอ้ตังค์แกโยมให้บัวปลาปลาว่าไปทำอะไรกำแพงวัดก็ไปทำเรียนเดี๋ยวก็ตะไหว้บางทีก็ไหว้ก็ห้าร้อยถึงกับแกให้นวดหรือปฏิลุงจ้าเหมือนเรียนนานเลยนะ
ไม่มีกะ แล้วก็แล้วก็
โอเคบที่พัทลุงเหรอ
ปฏิลุงก็กันเลยบวชตรงกลาง ถึงกันเลยแก
หมดทุกร่าย
แกให้ว่าแกไม่ถือตังค์เอาทำบุญได้เอาทำอะไรที่ของวัดนั้นทำได้กำแพงวัดก็ทำได้แกให้ปลาแก
โอ้ลำบากพ่อแม่เขาก็ลำบาก
ปลาแกเอาไปเออซึ่งปลาว่าเอาไว้ตอนเน้อซึ่งแกเอาไม้แกไม่เตรียมไปเลย ซึ่ง